เราอยู่ในเกมมือถือล่าสัตว์นะครับ ออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ เดี๋ยวมาซื้อปืนกันก่อนนะครับ ปืนก็จะมีหลากหลายร้านนะ ผมจะซื้อ กระบอกนี้นะครับ 12,000 แล้วก็กระสุนเนี่ยใช้ 7.62 นะครับ ดูข้างบนเนาะ เวลาซื้อกระสุนเราก็ต้องซื้อให้ถูกรุ่นนะครับ 7.62 ซื้อมาสัก 5 แม็ก เดี๋ยวตกแต่งปืนกันนะครับ นิดหนึ่ง ตัวเกมมีรถให้เราซื้อด้วยนะ ตอนนี้มีอยู่ 3 คันนะครับ ก็คือคันนี้ กระบะนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ผมมีเงิน 10,000 ซื้อคันนี้เลย ที่การเล่นนะครับกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับคนอื่นให้เข้าโหมดที่ 2 นะครับ โหมดที่มันเป็นแม่น้ำนะ จากนั้นถ้าอยากไปห้องที่คนเล่นเยอะสุดเนี่ย ให้มาโหมดไฟนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นอื่นในห้อง ตรงนี้มีสัตว์ตัวหนึ่ง เราสามารถใช้กล้องนะครับในการมาร์กตัวสัตว์ได้นะ แบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปใกล้ มันจะมีสัญญาณด้วยนะ เห็นไหม ถ้ามันเต็มหลอดมันจะหนีนะครับ อันนี้เราเสียงดังไปหรือว่าใกล้ไป ไม่ตายด้วย รถเราจอดไหน การขายจะมี2แบบนะครับ ก็คือขายทันทีเลยปุ่มสีเขียวกับเก็บไปขายที่เต็นท์นะครับ ถ้าเก็บไปขายที่เต็นท์ราคาจะแพงกว่า แต่แนะนำให้กดขายทันที เพราะว่าผมจะมีวิธีหาเงินให้นะครับท้ายคลิป มีเสียง นี้เป็นหมี อ้าว มีคนแย่ง เราไม่ได้ลาคิวนะครับ คนนี้ได้ไป เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหาเงินกันนะครับ ให้เราเข้าโหมดกว้าง จากนั้นเลือกโหมดที่3นะครับ โหมดตรงกลางเลย ที่คนถือกล้องส่องทางไกลนะครับ โหมดนี้จะมีสัตว์อยู่1ตัวให้เราล่า ของผมเป็นแรคคูนนะ ให้เราไปที่วงกลมสีเขียวนะครับ ที่อยู่บนแผนที่ เราไม่สามารถใช้รถได้นะครับ ต้องวิ่งเอา เราเข้ามาในวงแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอให้เราฟังเสียงคลื่นแบบนี้นะครับ เนี่ยคลื่นเสียงมัน แต่น่าจะอยู่หลังเนินนู่นแหละ มีรอยเท้านะครับ ตรงนู้นดำๆให้มันขึ้นรูปมือแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มสีเขียว กดปุ่มสีทอง ตรงนี้อย่ากดปุ่มสีเขียวเด็ดขาดนะครับ ให้เราออกเกมแบบปัดทิ้งเลยนะ ปัดแอปทิ้งนะครับ แล้วเข้าใหม่ ผมเข้าเกมมาใหม่นะครับ เรามีเงิน 45,000 ละ ได้มาประมาณพันนิดๆเข้าใหม่นะครับ หาเงินเหมือนเดิมเลย รอบนี้ได้เป็นกวางนะครับ ถ้าเรากดปุ่มสีเขียวเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ มันจะติดคูลดาวน์5นาที คือเราไม่สามารถหาเงินได้ต่อเนื่องนะครับ ให้เรากดขายปุ๊บ กดออกเกมเลย ปัดแอปทิ้งนะครับ แล้วเข้าเกมใหม่ มันจะได้ไม่ติดคูลดาวน์เนาะ เราสามารถสร้างแมปได้นะของตัวเองนะครับ ภายในแมปที่เราสร้างเองเนี่ย สามารถซื้อพวกของมาตกแต่งได้นะ นี่นะ พวกเต็นท์ พวกกองไฟ ธงนะครับ เก้าอี้มานั่ง อะไรต่างๆ รวมถึงหอคอยนะครับ ส่งสัญญาณวิทยุ แล้วก็พวกแคมล่าต่างๆนะครับเนี่ย ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ เล่นออนไลน์ได้นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ